ค่ำคืนบนถนนสายเอเชียเงียบสงัด สองข้างทางมีเพียงเสียงลมพัด และแสงไฟรถบรรทุกที่แล่นผ่านเป็นครั้งคราว ที่ริมถนนมีร้านปะยางเล็กๆ เปิดไฟนีออนกระพริบวูบวาบ มันเป็นร้านของหนุ่ม ชายหนุ่มวัยสามสิบต้นที่เฝ้าร้านคนเดียวทุกคืน คืนนี้ฝนโปรยปราย อากาศชื้นแฉะ หนุ่มนั่งกอดอกบนเก้าอี้ไม้ เหม่อมองนาฬิกาแขวนบนผนัง เข็มชี้ตรงสองนาฬิกาสามสิบนาที เขาหาวออกเบาๆ ก่อนจะยกแก้วกาแฟเย็นขึ้นจิบ แต่ทันใดนั้น เสียงดังปังสนั่น เหมือนยางรถแตก ก็ดังสะท้อนจากถนนที่ว่างเปล่า หนุ่มสะดุ้งเงยหน้ามองไปตามเสียง ไม่นานแสงไฟหน้ารถคันหนึ่ง ก็โผล่ฝ่าฝนพร่ามาอย่างช้าๆ มันคือรถกระบะสีดำเก่า ไฟหน้าข้างหนึ่งดับไป รถเลี้ยวเข้ามาจอดหน้าร้าน ประตูเปิดออกอย่างช้าๆ ชายร่างสูงโปร่งก้าวลงจากรถ เขาสวมเสื้อเชิ้ตขาวเปียกฝน เสียงพูดเรียบเย็นจนขนลุก ยางรั่วช่วยปะให้หน่อย หนุ่มพยักหน้ารับทันทีโดยไม่คิดอะไร หยิบเครื่องมือเดินไปที่ล้อหลังซ้าย เขาก้มลงตรวจสภาพ และเมื่อมือแตะยางเท่านั้นก็สะดุ้ง มันเย็นจัดราวกับน้ำแข็ง ทั้งที่เครื่องยนต์ยังอุ่น หนุ่มหยิบไฟฉายส่องดู พบแผลยาวเหมือนโดนลวดหนามกรีด เขาเตรียมจะซ่อม แต่แล้วกลับได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบรถ ช้าๆ หนักๆ และเสียงกระซิบก็ดังแผ่วข้างหู รีบหน่อย ข้างในมันรั่วกว่า หนุ่มหันขวับไป รอบตัวกลับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ เขาพยายามข่มใจทำงานต่อ ก่อนจะส่องไฟเข้าไปในห้องโดยสาร เขาเห็นคราบคล้ำบนเบาะและพื้น เป็นคราบที่ดูเหมือนเลือดถูกเช็ดทิ้ง แต่ยังติดอยู่ กลิ่นเหล็กจางๆลอยออกมา หนุ่มถอยหายใจแรง หันกลับมาอีกที ชายคนนั้นยืนอยู่ตรงหน้า ไฟหน้ารถวูบวาบเผยให้เห็นใบหน้าที่ไม่ใช่คน แต่เป็นกะโหลกซีด ดวงตาลึกโบ และที่คอมีบ่วงยางเส้นใหญ่รัดแน่น เสียงหัวเราะต่ำๆ ดังสะท้อนรอบร้าน ฮ่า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 แน่นดีหรือยัง ถ้ามันหลุด มันจะรัดคอเองแทน ทันใดนั้นล้อรถเริ่มหมุนเองทั้งที่แม่แรงยังค้ำอยู่ เสียงยางบดพื้นดังครืดครืด หนุ่มหน้าซีด มือสั่น แต่เขายังพยายามขันน็อตต่อ เหงื่อไหลท่วมใบหน้า ฝนเริ่มตกหนักลงอีก ลมตีชายคาร้านดังวีด เขากัดฟันขันน็อตตัวสุดท้ายจนแน่น เสียงคลิกดังสะท้อนทั่วร้าน และทันทีที่เสร็จ ล้อก็หยุดหมุน เงากะโหลกนิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะถอยหลังหายเข้าไปในหมอก ฝนหยุดลงกระทันหัน ความเงียบกดดัน จนได้ยินเพียงเสียงหัวใจตัวเองเต้นแรง แล้วเสียงกึก กึก กึก เหมือนการเคาะล้อสามครั้งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง หนุ่มหันไปไม่มีใครอยู่ เมื่อหันกลับมารถกระบะก็หายไปแล้ว เหลือเพียงรอยยางไหม้ดำโค้งบนพื้นเปียกฝน บนโต๊ะเครื่องมือมีใบเสร็จเก่าเปียกน้ำวางอยู่ หมึกเลอะเลือนแต่ยังอ่านออก ค่าปะยาง จ่ายด้วยลมหายใจแล้ว หนุ่มมือสั่น หายใจติดขัด ความหนาวเย็นแทรกเข้ากระดูก เขาทรุดลงนั่งบนเก้าอี้อย่างหมดแรง เช้ามืดวันถัดมา แสงแรกของพระอาทิตย์ขึ้นเหนือทุ่ง รถบรรทุกวิ่งผ่านเสียงดังสนั่น หนุ่มยังคงนั่งเหม่อเหมือนไม่ได้นอนทั้งคืน กล้องในจินตนาการแพนไปยังศาลเพียงตาหน้าร้าน พวงมาลัยเหี่ยวแกว่งเบาๆ ราวกับมีใครแตะต้อง เสียงกึก กึก กึก ดังขึ้นอีกครั้งอย่างแผ่วเบา ก่อนภาพค่อยๆมืดลง ทิ้งคำถามไว้ คืนนี้ ใครจะเป็นลูกค้าคนต่อไป